ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ หลังจากที่รดน้ำเสร็จนะครับ หลังจากที่ยิงสปริงเกอร์ เอ่อยี่สิบ นาทีผ่านไปเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาอัปเดตในเรื่องของทุเรียนเข่งนะครับ ที่ผมได้ลงเข่งไปแล้ว สาม วันนะครับ เอ่อของกบสุวรรณนะครับ นี่ก็จะเป็นกบสุวรรณนะครับ มีกบสุวรรณ กบพิกุล แล้วก็ยาวลิ้นจี่นะครับ แล้วก็ อีลีบนะครับ สิบ สิบเข่งด้วยกันนะครับ มาดูสภาพจากการที่ <coughs> ผม ปรุงดินนะครับ ถ้าทราบอยากจะทราบว่าผมใส่อะไรบ้างให้ไปดูที่เดิมอันนี้ดินที่เหลือนะครับ ที่เหลือจากการใส่เข่งนะครับ เหลืออยู่ ยี่สิบ ยี่สิบ ลิตร ก็คือหนึ่งถังสีนะครับ ในส่วนที่ ในเข่งนะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ ล้นนะครับ เพื่อที่ ให้น้ำเนี่ยครับ หรือพวกดินพวกนี้มันจะได้ไม่ไหลนะครับ มันจะได้ไม่ไหลออกนะครับ ก็ให้ชนขอบเข่งที่มี พื้นรองรับตัวนี้นะครับ ส่วนดินข้างในนี้ก็จะเหลือไว้เท่าที่เห็นดินเบ้าเดิมนะครับ ทุกถุงเลยนะครับ ทุกถุง อันนี้ก็ยาวลิ้นจี่นะครับ ยาวลิ้นจี่เป็นต้นที่ ที่ชอบมากนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไร เพราะว่าแถบนี้ก็ค่อนข้างสีดำสีคล้ำพอสมควรนะครับเหมือนกับเอากิ่งแก่นะครับ แต่มันมีแค่ สองสามต้นเองนะครับ ก็ซื้อไม่ทัน แต่เป็นกิ่งแก่นะครับ ถ้าพูดตามหลักก็กิ่งแก่นะครับ ถ้าเป็นในลักษณะนี้นะครับ กิ่งแก่ก็จะลองเลี้ยงดูนะครับ เห็นว่ามันอร่อยแล้วก็ราคาแพง นะครับ ก็จะลองเลี้ยงดูว่าเขาจะไปได้ไหมนะครับ จากการทาบตรงนี้นะครับพื้นทาบตรงนี้ที่ที่เหลือก็จะเป็นกิ่งแก่ๆนะครับ แห้งๆ ไม่แน่ใจว่ามันจะ มีการเจริญเติบโต เร็วเท่ากับหมอนทองหรือไม่นะครับ ไม่เหมือนหมอนทองนะหมอนทองจะโตเร็วนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ทนต่อโรคและก็ พวกเชื้อราก็ดีในเรื่องของ แมลงก็ดีเขาจะมีภูมิคุ้มกันในตัวค่อนข้าง มากนะครับ จากการที่สังเกตนะครับในเรื่องของการรดน้ำทุกเช้านะครับ รดทุกเช้า ก็ดูเหมือนยอดจะขยับอยู่นะครับยอดพวกนี้จะขยับอยู่ ครับ ก็ยังไม่ได้ใส่อะไรใดๆทั้งสิ้นรดน้ำอย่างเดียวดูอาการนะครับ ถ้าอาการเขาไม่เฉานะครับ อาการเขาไม่เฉา อาการใบเขาไม่สลดนะครับ แล้วก็เห็นยอดปลีขยับแล้วก็รดน้ำอย่างเดียวไปก่อนนะครับ เพราะว่าเขากำลังอยู่ในขั้นที่เขาปรับสภาพในเรื่องของดิน ฟ้าอากาศในเรื่องของ ดินใหม่ด้วยในเรื่องของน้ำด้วยเพราะปกติตัวนี้นะครับทุเรียนเข่งนี้ผมใช้น้ำประปารดนะครับ ส่วนทุเรียนทั่วๆไปก็ใช้น้ำบ่อนะครับที่เป็นน้ำบาดาลเจาะแล้วก็ผมก็สูบใส่บ่อไว้นะครับแล้วก็พักไว้นะครับ ก็เลี้ยงปลาไปด้วยประมาณนั้นนะครับ จากการที่สังเกตดูยอดก็ขยับอยู่นะครับ ยอดขยับแล้วก็มาสังเกตตรงที่พวกขั้วพวกนี้นะครับว่ามันผอมไหมมันเหี่ยวมันรีบไหมแล้วก็ยอดอ่อนๆพวกนี้นะครับตรงตรงข้อนี้ ถ้ามันรีบเป็นร่องน้ำนะครับเป็นร่องเป็นเซนเป็นอมองเห็นว่าเป็นเส้นเป็นเซลล์ที่มันบุบๆก็แสดงว่าขาดน้ำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสามารถ รดน้ำเช้าเย็นได้นะครับแต่ถ้ามันเป็นปกตินะครับเป็นปกติเนี่ย ข้อก็อวบอูมแล้วก็ตรงตรงปลายๆเนี่ยยอดอ่อนแล้วเนี่ย ก็ยัง เปล่งอยู่นะครับ ก็คือเป็นสีเขียวอมน้ำตาลปกติก็ลดน้ำธรรมดานะครับเท่าที่เราเคยลด สมมติว่าเราลดเช้าอย่างเดียวเราก็ลดเช้าอย่างเดียวไปก่อนนะครับประมาณนี้ก็ลดพอให้ มันชื้นแฉะได้เลยนะครับลดจนน้ำไหลออกก็ได้ถ้าเราไม่เสียดาย ที่เป็นส่วนผสมดีๆที่เราอยู่ในเข่งนะครับก็สามารถลดเยอะได้แต่จริงๆผมผมลดไม่ถึงกับน้ำมันไหลออกนะคนเสียดาย สารอาหารที่ผมใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นฮิวมิกอะมิโน สารเร่งรากนู่นนี่นั่นผมใส่หลายอย่างนะครับ ถ้าลดมากๆมันก็เหมือนกับล้างชะล้างออกไปนะครับมัน ก็กลัวว่าดินมันจะจืดเร็วเกินไปประมาณนี้ผมก็จะลดแค่ แค่แค่พอมีความรู้สึกว่าพอลดใส่ปุ๊บเนี่ยให้มันซึมถึงแค่ก้นพอแค่นั้นก็ยกเลิกนะครับก็เลิกลด ส่วนนี่ครับยอดมันก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ ยอดก็ขยับอยู่ นะครับ <coughs> ส่วนดินผมลองทำการทดลองแล้วว่าสูตรนี้นะครับ เอาไปปลูกพืชอย่างอื่นได้หรือไม่นะครับเนี่ยผมจะแผ่ให้กับเพื่อนสมาชิกดูนะครับ ไปดูคลิปเดิมผมจำไม่ได้ว่าผมปลูกวันที่เท่าไหร่นะครับไปดูคลิปเดิมก็ได้ที่ผมปลูกพวกนี้นะครับก็จะมีคลิปบอกอยู่ตลอดเวลานะครับ เนี่ยก็ก็ถือว่าโอเคมากนะครับในเรื่องของการแทงรากที่เป็นดินปรุงนะครับอย่างที่ผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนสมาชิกถ้า ท่านจะปลูกพืชชนิดใดก็เอาสูตรนี้ลองลองลองปรุงดูนะครับผมก็ถือว่ามันโอเคแล้วอย่างที่ ที่เหลือนะครับผมก็เอามาลองทดลองตัวนี้ดูนะครับเห็นไหมครับ ผมก็เอาตัวนี้มาปลูกใบมันก็เขียวดีนะครับเนี่ยเขียวดีมากเลยครับ พริกอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ออกดอกไปแล้วผมซื้อมาต้นละสิบบาทหรือสิบห้าบาทจำไม่ได้ซื้อมาพร้อมทุเรียนเข่งนั่นแหละครับเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนี่ยก็เอาดินที่ปรุง แล้วก็มีกัญชาด้วยนะครับซื้อมาต้นละยี่สิบห้าบาทเอ๊ะต้นนี้น่าจะเป็นห้าสิบบาทครับมันสูงนิดนึงซื้อมาสองต้นครับอีกต้นหนึ่งผมลงดินนะครับยี่สิบห้าบาท แล้วเดินไปไปเจอร้านอื่นนะครับ แล้วเห็นมันต้นสูงนะครับ ก็เลยซื้อตรงนี้ห้าสิบบาทก็เลยเอามาลงเข่ง ก็ดินพร้อมปลูกนี่ครับ สภาพก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ดินประมาณนี้ ทดลองได้หลายอย่างนะครับ ว่าเอ๊ะมันเหมาะสำหรับทุเรียนด้วยไหมหรือมันเหมาะสำหรับพืชไม้ ล้มลุกหรือว่าเป็นพวกผักอย่างนี้มันโอเคไหมอย่างนี้เป็นต้น ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับ ในเรื่องของดินพร้อมปลูกที่ผมผสมนะครับ ถ้าเผื่อท่าน สมาชิกท่านใดอยากจะลองลองเอาไปใช้นะครับ ในเรื่องของดิน เพราะว่าดินนี้สำคัญที่สุดนะครับ เพื่อนสมาชิกดินเนี่ยสำคัญที่สุด ถ้าเราปรุงดินได้ถูกสูตรนะครับพืช พืชพันธุ์ต่างๆเนี่ย เขาก็จะมีการเจริญ เติบโตเร็วกว่าปกติ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในโอเค อันนี้สาม สามวันผ่านไป เดี๋ยวอีกสักสัปดาห์ อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ ให้สัก สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกว่ายอดต่างๆ พวกนี้มันจะขยับไหมอย่างเป็นต้น มันจะมีความแตกต่างกันแบบไหนอย่างไรก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ในเรื่องของการปลูกทุเรียนเข่ง แล้วก็การดูแลบำรุงรักษา พร้อมกับการพิสูจน์ดิน ถังนี้นะครับที่เหลือ ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ